ใส่พริกค่ะ ไปเลยคำใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน นี่ อื้อหือ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับกินลำ Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มากินนี่เลยจ้าทุกคน ลาบควายค่ะทุกคน ลาบควายสดๆเลยนะคะ แล้วก็แกล้มนี้ด้วย มะเขือเทศราชินีค่ะ ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่มะนาวนะคะ ทุกคน อย่างนี้เลยค่ะ กินกับลาบเข้ากันมากค่ะ แคบหมูค่ะ สลัดคอส รากชูเหลือนิดหน่อยค่ะ ทุกคน เหลือสุดท้ายแล้วค่ะ ผักกูด ผักกูดค่ะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ กินกับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะทุกคน ข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ ลาบควายค่ะ เหนียวๆเลยค่ะ ใส่พริกลาบของภาคเหนือนะคะทุกคน นี่ คำแรกเลยค่ะ อืม อืม อร่อยมากค่ะทุกคน ใครเคยกิน ลาบเหนือบ้างคะ คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ อืม แซ่บหลายค่ะ อืม ใส่พริกค่ะ ไปเลยคำใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน นี่ อื้อหือ สุดจริงค่ะ รสขมหน่อยๆค่ะทุกคน เครื่องในแน่นๆลาบเหนียวๆค่ะ นี่ มะเขือเทศ มากินด้วยกันค่ะทุกคน อืม สุดยอด คำใหญ่ๆค่ะ กินไม่สุภาพขออภัยด้วยนะคะทุกคน ใครไม่ทานดิบก็ขออภัยด้วยนะคะ อืม มา อืม มะกรูดค่ะ อืมทุกคน คำใหญ่ๆเลยค่ะ ขมหน่อยๆค่ะทุกคน ลาบเหนือ ลำขนาดเจ้า ลำแต่แต่เน้อ คนเหนือเปิ้นฮ้องว่า หัวแม่มือแดงเนาะเจ้าเนาะ อืม อืม สุดยอด ใครมาภาคเหนือนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ อืม อืม หัวแม่มือแดง เครื่องในกรุบๆค่ะทุกคน อร่อยมาก หวานมาก อืม อืม ผักกูด อวบๆอ่อนๆค่ะทุกคน สุดยอด ต้องลองนะคะ เคยที่ใครที่ยังไม่ได้ลองค่ะ สามารถไปทำสุกได้นะคะ กินข้าวกับแคบหมูอร่อยค่ะ ต้องข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ อืม ทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญเสียงไก่นะคะ แก้เผ็ดค่ะ อืม
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
เผ็ดมากๆเลยค่ะทุกคน
매번 야야야
ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah.